ครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวเลี้ยงไก่ทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้ จะมาต่อเกี่ยวกับ การเก็บรายละเอียด ของ EP ที่แล้วครับผม เดี๋ยวจะพามาให้เพื่อนๆดู ได้ชมนะครับอันนี้คือ ตอนนี้ผมได้เก็บ ไข่ในส่วนของ ช่วงบ่าย ช่วงเย็นช่วงเย็นโทษทีครับผมช่วงเย็น แล้วก็ได้ให้ น้ำเพิ่ม ในถัง นิดหน่อยนะครับ2ถังแล้วก็อาหารดูเหมือนว่ายังจะมีอยู่อีกนะครับผม ตอนนี้สังเกตได้ว่าไก่ตอนนี้ก็คือ บางตัวก็ นะ ถ้าเป็นคนก็ relax นะครับ <laughs> นะครับก็ relax เดี๋ยวจะมาชม ว่าไข่ที่ได้จากการ ตรวจเช็คในส่วนของช่วงเช้าเที่ยง แล้วก็จนถึง เย็นตอนนี้นะครับผมก็ประมาณ เกือบ5 โมงนะครับผมว่า ได้กี่ฟองนะครับผม ฉะนั้นการเก็บรายละเอียดตรงนี้ก็คือ หลักๆแล้วก็คืออย่างที่ผมได้บอกได้กล่าวข้างต้นก็คือ น้ำ น้ำนะครับผมตอนนี้สังเกตว่าไก่ ได้ทานน้ำ เพราะว่าน้ำเป็น สิ่งที่ขาดไม่ได้ถือว่าเป็น ความจำเป็น ค่อนข้างสูงนะครับผม รองลงมาก็คือ อาหารนะครับผม อาหารสีขาวๆนั้นก็คือผมให้อาหารก็คือหัวอาหารผสมกับ ข้าวสาร นะครับผมข้าวสารที่ เขาคัด แล้วก็ ไม่สามารถที่จะไปขายต่อให้กับ ผู้คนหรือว่า ข้าวสารที่คัดออกมาแล้ว เขาเรียกว่า คุณภาพ ตกต่ำไม่สามารถที่จะจำหน่ายให้กับ ผู้ซื้อได้ ผมก็เอาตรงนี้ มาให้ไก่ ผสมกับหัวอาหาร ในช่วงของตอนเย็นนะครับผมแต่ถ้าหลักๆแล้วก็คือหัวอาหารจะให้เฉพาะ ตอนเช้าเท่านั้นนะครับผม อันนี้สังเกตได้ว่าไก่กำลังทานน้ำ นะครับ ทานน้ำฉะนั้นหลักๆแล้วโดยรวม สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ น้ำ นั่นเองแล้วก็รองลงมาก็คืออาหาร สำหรับ ภาคเช้าคือจะต้องเน้นอาหารเป็นหลัก แล้วก็น้ำอย่าให้ขาด พอเราเก็บรายละเอียดแล้ว น้ำ อย่าให้ขาดครับผม ก็คือถ้าจะให้ดีก็คือหมั่นตรวจเช็ค จนถึงวันต่อมาก็คือวันถัดไปก็คือพรุ่งนี้นั่นเอง พรุ่งนี้เราก็ถ่ายของเดิมถ้ายังเหลือก็ถ่ายแล้วก็ใส่ใหม่เพิ่มเพราะว่าถ้าเกิดว่า เรา ใช้ น้ำอันเดิมนั้นจะมีผลต่อ ไก่นะครับผมอาจจะ เป็นพาหะนำเชื้อ ทำให้ไก่เนี่ย มีผลต่อการให้ไข่นะครับ ฉะนั้นน้ำจะต้องเปลี่ยนทุกวัน นะครับ เปลี่ยนทุกวัน เพื่อให้ได้ผล ตอบรับที่ดีในการ ให้ไข่ของแม่ไก่นั่นเองนะครับผม อันนี้ถือว่า โดยรวมนะครับสำหรับเย็นวันนี้หลังเลิกงานครับผม นะครับ ส่วน นี่นะครับ นี่ก็คือสีฟอง ตรงนี้ก็คือ หลังจากที่ผม ตรวจเช็คช่วงเช้าแล้วก็เที่ยงจนถึง ตอนเย็น สังเกตได้ว่าไก่นั้นยังให้ไข่เพิ่มอีก4ฟองนะครับ นี่ทางอาหารนะครับ ทางอาหารแล้วก็ มีไข่ที่ให้ มีไก่ที่ให้ไข่ นี่4ฟอง เบอร์ก็ประมาณเบอร์2กับเบอร์3อันนี้โดยรวมนะครับผมโดยรวมก็ประมาณนี้ครับผม ฝากติดตามแล้วก็ฝากเพื่อนๆคิดว่า นำศาสตร์แห่งความรู้จากประสบการณ์ที่ได้ มา3ปีในการเลี้ยงไก่ไข่เนี่ย ก็น่าจะ ให้ความรู้ให้กับเพื่อนๆอาจจะไม่มาก แต่ก็ สามารถ สร้างเป็นรายได้หรือว่าอาชีพสำหรับผู้ที่สนใจ ที่จะเลี้ยง ไก่ไข่ ไว้กินหรือว่าไว้บริโภคนะครับอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยครับก็จะประมาณนี้ครับผม ต่อเนื่องของ จาก EP ที่แล้วครับผม สังเกตได้ว่าไก่นั้นอิ่ม เพราะว่าไก่นั้นหลักๆแล้วจะสร้างฮอร์โมนในการไข่นั้น ช่วงตอนเย็นนั่นเองทำให้การให้ไข่นั้น คงอยู่ได้ตลอดจนถึง 2 ปีครึ่งตลอดจนถึง 3 ปีนะครับส่วนของผมนี่ก็คือประมาณ 1 ปีกว่าๆ 1 ปีครึ่งโดยประมาณนะครับผมก็ถ้าไม่ประสบปัญหาเกี่ยวกับโรคก็ ยังคงให้ไข่ได้ เสมอนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมฝากไว้ สำหรับ ผู้ที่สนใจ ที่จะเลี้ยงไก่ไข่ นะครับ โอเคครับผมเดี๋ยว ใน ส่วนของ คลิปหน้านั้น เราก็ต้องมาติดตามดูว่า ผมจะนำความรู้ที่ได้จากการเลี้ยงไก่ไข่เนี่ยมาเสนอให้เพื่อนๆใน เกี่ยวกับ ทิศทางไหนหลัก ในการดำรง ชีวิตในการเลี้ยงไก่ไข่เนี่ยเป็นยังไงก็ต้องติดตามดูนะครับผมสำหรับวันนี้ก็น่าจะ ไว้เพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ